สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดู สี่ล้อกลางนะครับ สี่ล้อกลาง ฟังเสียงเครื่องก่อนนะครับ สตาร์ทง่ายนะครับ สี่ล้อกลางนะครับผมคันนี้ ยี่ห้อ Deva นะครับ ยี่ห้อ Deva นะครับแต่ใส่เครื่อง Toyota สาม วาย นะครับ เครื่องเบนซิน สองจุดศูนย์ บวก Lpg นะครับ คันนี้รถสวยนะครับ เครื่องดีช่วงล่างดี นะครับ เครื่องลงเล่มเรียบร้อยครับ ยางหน้าใหม่ยางหลังพอใช้ได้นะครับ อดอกยางเยอะๆใช้งานอีกยาวๆ นะครับ ช่วงยาวสามเมตรยี่สิบนะครับ กว้าง หนึ่งจุดหก สูง เมตรแปดสิบนะครับ รถสวยพร้อมใช้งาน ภายในสวยนะครับภายในตู้สวย เชสซีไม่มีผุนะครับสามารถดูรถได้ที่มีนบุรี ในราคานะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน บาท หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน บาทราคานี้คุยกันได้นะครับ ท่านได้หาใช้อยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับประหยัด เครื่อง สองจุดศูนย์ Lpg นะครับเป็นเครื่อง Toyota สาม วาย นะครับ เครื่องดีนะครับคันนี้เครื่องดี รถปี สองพันสิบสี่ หาวิ่งงานอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับคันนี้ ดอกยางเยอะๆเลยครับหนาปึก ยางใหม่ครับ แต่ บี ยี่สิบได้แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าได้นะครับ เบนซิน Lpg นะครับ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ สี่ หก หนึ่ง ห้า หก เก้า ขอบคุณมากครับ